ตัวนี้ก็ประมาณสี่ห้าโลครับ นี่ครับ ครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมครับ
ดิ
เออเครียดเครียด เครียด ทอดแหเจอเครียด
อุ้ยอยู่ในดินนะ
กบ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 น้อย
ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
กบน้อย
อย่ามาหาหนูนะ ไหนก็ไป
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
มาวะ
ตัวใหญ่ปะ กระตุกกระตุกเว้ย เฮ้ยติดมาสักตัวไหม ใหญ่ไหม
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้หน่อยนึง อะไรอ่ะปลาหมอเหรอ
นี่ครับ ไป เดี๋ยวใส่ถุงครับ นี่ครับมาดูกันครับ รอบนี้ นี่ครับ เอาก่อนนะเดี๋ยว นี่ครับ
ดินเด็ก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 
ห้าตัวครับโอ้ มาช่วยกันลุ้นครับว่ารอบนี้จะโดนไหมครับ ทำไมมันนิ่งจังรอบนี้ ทำไมมันไม่ตุ๊ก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 เลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีสามตัวครับ เนี่ย รอบนี้สามตัวครับ นี่ เรามีได้สามตัวครับนี่ เดี๋ยวไปใส่ถุงกันครับไปใกล้ โอ้ยโอ้ โอ้ย เป็นฝูง โอ้ย เป็นฝูงเป็นฝูง ปลา
บินจักรเหนียวเหนียวเหนียว
นี่
โอ้ยด
ฝ่ามื
ู
อ
บัลเลอร์
โอ้ยสวยวะ โอ
ดิ้นดึบดับดึบดับ
้ย แหมมัวจะไปทอดฝั่งนู้นอยู่แหมตัวอย่างนั้นด้วย
อืม อืม อืม
โอ้ย
อืมเรียกเรียก
อืม
ไปปะ นู่นนู่นนู่นน่ะ
นี่ครับวันนี้ทอดแหครับ ประมาณหกเจ็ดโลครับ ไม่รวมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ห้าโลครับ นี่ครับวันนี้สำหรับวันนี้ครับ ทอดแหวันนี้ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับกดติดตามผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ